วันนี้ปุ๋ยซิม 3D จะพามาชมสวนปาล์มเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสานพร้อมทั้งวิธีการเคล็ดลับการบำรุงสวนปาล์มให้ได้ผลผลิตดีจากเกษตรกรตัวจริงด้วยครับ
สวัสดีครับผมสุวิทย์สว่างอารมณ์ครับเกษตรกรสวนปาล์มอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับผม ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ผสมเคมีเป็นหลักมีขี้ไก่ก็เคมีที่มีสูตร0060แล้วก็มีโบรอนแล้วก็แมกนีเซียมสุดท้ายส่วนมากจะเน้นที่อินทรีย์นี่ครับปุ๋ยที่เราใช้ พูดง่ายคือดินดีกว่าแล้ว ผลผลิตของเราเพิ่มกว่าดีกว่าตอนแรกเขาจะ อิ่มตัวกับปุ๋ยเคมีพอเราใส่อินทรีย์เข้ามาช่วยการกินปุ๋ยเคมีก็ดีขึ้นกินได้ดีขึ้นเพื่อลดต้นทุนดินก็ไม่เสื่อมสภาพผลผลิตแล้วก็เพิ่มขึ้น ถ้าใส่ปุ๋ยเม็ดเราจะใส่ต้นหนึ่ง2 กิโลห่างจากโคนต้นประมาณเมตรหนึ่งใส่รอบโคน ใช่มากกว่านั้นก็ได้ หนึ่งใส่ปุ๋ยเม็ดอ่ะเราใส่คนเดียวเราก็ใส่ได้เราไม่ต้องใช้เครื่องจักรแค่มีกระแป๋งลูกเดียวเราก็ใส่ได้แต่ถ้าใส่ขี้ไก่เป็นเที่ยวคือเราต้องใช้เครื่องจักรรถไถ ตักโรยถึงจะใส่ได้ เพิ่มต้นทุนอีกทำงานสะดวกกว่าและกลิ่นก็ไม่แรงเท่าขี้ไก่เที่ยวด้วยคือเรามีคนงานคนสองคนเราก็ทำได้ไม่ต้องใช้เครื่องจักรนี่ครับปุ๋ยซิม3ดีที่เราใช้ไม่มีกลิ่นครับผม กลิ่นน้อย เม็ดแห้ง คือถ้าดีใส่ก่อนหมดฝนจะดีที่สุดเขาจะได้กินปุ๋ยได้บางทีเราก็ใส่เรื่อยคือเราใส่ได้ตลอด ละลายง่ายครับผมไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วจะไม่ละลาย ละลายแน่นอนครับยิ่งใส่ช่วงมีฝนยิ่งละลายเร็ว เพิ่มขึ้นครับรอบที่แล้วไปก่อนที่จะตัดคนงานแต่มารอบนี้ทลายใหญ่ขึ้นกว่าเก่าคนงานยังบอกลุงพี่ทำไมทลายใหญ่กว่าเดิม เพราะเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เรื่องการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใบเราจะเขียวนาน ดูก็รู้ครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าเคมีจะไม่จะต่างกันกับตรงนี้ถ้าใส่อินทรีย์เราจะอยู่ได้นานครับผม